ขายอะไรดี กลุ่มสินค้า หนุ่มสาวโรงงาน ไปดูครับ
หากคุณเป็นคนชอบวิธีหารายได้อาชีพที่สอง สินค้าถูกและดีมีจริงไหม ช่วงนี้สินค้าอะไรขายดี สินค้าอะไรกำลังมาแรง หรือไม่รู้จะขายอะไรดี ช่องนี้มีคำตอบให้ครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ Subscribe ให้หน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจูน งบน้อย สอยดาว แน่นอนครับ ทำงานกับเครื่องจักรใหญ่ สิ่งที่พนักงานจำเป็นต้องมี และก็จำเป็นต้องใช้คงหนีไม่พ้นอุปกรณ์ พี พี อี นะครับ ในองค์กรส่วนใหญ่แล้วเขาจะแจกให้พนักงานอยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้หนุ่มสาวโรงงานนะครับ เราจะมาหาสินค้าที่มีมาตรฐาน แล้วก็ดูดีนะครับ สวมใส่แล้วเพิ่มความมั่นใจในการไปทำงานทุกๆวันนะครับ โดยเราจะหาข้อมูลสินค้าขายดีในหมวดอุปกรณ์ พี พี อี จาก Gemini นะครับ แล้วเราจะเอามาวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์สินค้าตัวไหนขายดี วิเคราะห์ว่าสินค้าตัวไหนสวย ถ้าสวมใส่แล้วจะดูดี สิ่งที่สำคัญต้องมีมอกนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
เปิดแอปพลิเคชัน Gemini ครับ จากนั้นก็ถามนะครับ สินค้าขายดีใน Shopee หมวดอุปกรณ์ พี พี อี เขาจะให้ข้อมูลการ research ของผู้บริโภคนะครับ เราจะหาสินค้ามาสัก ห้า ตัวนะครับ เพื่อที่จะเอามา test ก่อนครับตอนนี้เราก็ได้สินค้าครบแล้วนะครับ ทั้ง ห้า ตัวครับ ตรงนี้ผมจะมาระบุกลุ่มสินค้านะครับ พยายามหาสินค้าที่เป็น niche product นะครับ หรือว่าสินค้าเฉพาะกลุ่มนะครับ แล้วก็หาสินค้าที่เป็น mass product นะครับ เป็นสินค้าที่เข้าถึงผู้บริโภคได้หลากหลายกลุ่มนะครับ
ได้สินค้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้คัดมา ห้า ตัวนะครับ สินค้าต่อไปเราจะไปหาสินค้าจริงนะครับ ใน Shopee หรือในแอปส้มนะครับ แล้วเราจะไปเอารูปภาพ เอาคอนเทนต์แคปชั่น เอาลิงก์ Affiliate นะครับ เพื่อที่จะเอามาทำการตลาดต่อไปนะครับ
เข้ามาในแอปนะครับ เสร็จแล้วไปที่โปรแกรม Affiliate ครับ จากนั้นก็เริ่มหาสินค้าที่เราได้ไกด์ไว้นะครับ เจอสินค้าที่ต้องการแล้ว Copy Link Affiliate แล้วก็ชื่อคุณสมบัติสินค้า แล้วก็รูปภาพนะครับ เพื่อที่จะเอาไปแต่งในแอปพลิเคชัน Canva นะครับ ทำเหมือนกันให้ครบทั้ง ห้า สินค้าเลยนะครับ
ตอนนี้เราได้ข้อมูลมาครบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอารูปไปแต่งในแอปพลิเคชัน Canva นะครับ
Okay.
จัดวางรูปภาพสินค้าให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้รกเกินนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้หยุดนิ้วลูกค้าให้ได้นะครับ อย่าลืมพิมพ์ชื่อสินค้าด้วยนะครับ
แต่งภาพเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไปโพสต์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีหลายแพลตฟอร์มนะครับ ก็เอาลงให้หมดเลยก็ได้นะครับ สัก สี่ห้า แพลตฟอร์มครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Facebook นี่อาจจะเป็นหน้าเพจ หรืออาจจะเป็นในกลุ่มก็ได้นะครับ แล้วก็ Instagram ไลน์ TikTok Lemon Egg ลงอะไรก็ได้ครับ ลง
Okay.
ถ้ามีครบทุกแพลตฟอร์มก็ลงให้หมดเลยก็ได้นะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ ให้ลูกค้าเห็นสินค้าเราเยอะๆนะครับยิ่งเห็นเยอะยิ่งดีครับ ลูกค้าจะมีโอกาสจิ้มลิงก์สินค้าแล้วซื้อสินค้าผ่านลิงก์เรานะครับ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ
อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเอาสินค้าไปโพสต์ลงเพจผมนะครับ ใส่ชื่อสินค้า คุณสมบัติสินค้า แล้วก็ลิงก์พิกัด Affiliate ด้วยนะครับ ลองจิ้มลิงก์สินค้าเพื่อเช็คชัวร์ดูนะครับ เรียบร้อยครับ สวยงามครับ ผมจะเอารูปภาพที่เหลือไปแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ลิงก์ Affiliate แปะอีกรอบหนึ่งนะครับ
เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้คลายข้อสงสัยนะครับ ขายอะไรดีหมวดสินค้าหนุ่มสาวโรงงานนะครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลยครับ แค่เรามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเราก็ไม่จำเป็นต้องคิดอะไรเยอะครับ แค่ใช้เทคโนโลยีให้เป็นนะครับ แล้วบวกกับไอเดียครีเอทีฟของเรานะครับ ในการแต่งรูปภาพเรียงประโยคในการโพสต์ทำให้ดูดีที่สุดนะครับ ให้แตกต่างจากคนอื่นครับ แค่นี้ก็ขายได้แล้วครับ ใช้เทคโนโลยีให้เป็นนะครับ
Okay.
เราจะไม่เสียโอกาสในการสร้างรายได้อาชีพที่สองนะครับ มันอาจจะเป็นอาชีพที่สองที่สร้างรายได้ให้เราเท่ากับรายได้ประจำอาจจะเป็นไปได้นะครับ ลองทำเล่นๆดูได้ครับ ทำให้สนุกไว้ก่อนครับ แรกๆก็อาจจะทำวันละตัว สองตัว เริ่มคล่องแล้วก็พัฒนาไปทำวันละห้าตัว สิบตัวครับ ขยันโพสต์บ่อยๆครับ สม่ำเสมอนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม
Okay.
ขอบคุณทุกคนที่ รับชมนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ คอมเมนต์ อยากให้ทำหาสินค้าแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยอัปโหลด ทยอยทำลงเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ